เรื่องรถถามมาเรามีคำตอบ
สวัสดีครับผมทีครับ
สวัสดีครับผมโต้ครับ
วันนี้เดี๋ยวเราจะมาตอบข้อสงสัยนะครับเมื่อ อี พี ที่แล้วนะครับเกี่ยวกับจัดไฟแนนซ์ยังไงให้ผ่านนะครับก็มีลูกค้านะครับทักมาทางเพจของเรานะครับแล้วก็
ค่อนข้างเยอะเลย
ค่อนข้างเยอะเลยสอบถามเกี่ยวกับข้อมูลเรื่องการจัดไฟแนนซ์ยังไงให้ผ่านนะครับ วันนี้มีคำตอบเดี๋ยวเรามาเริ่มคำถามแรกกันเลยนะครับก็คำถามแรกก็เป็นของคุณมิสเตอร์บานานะครับขอบคุณนะครับสำหรับคำถามนะครับก็คือว่าขอถามหน่อยครับจัดไฟแนนซ์ผ่านแล้วไม่รับรถจะเสียเครดิตไหมครับผม
อืม
เป็นไงบ้าง
ครับผมคำถามนี้นะครับจะไม่เสียเครดิตนะครับเพียงแต่ว่าจะเสียประวัติในการยื่นไฟแนนซ์ของไฟแนนซ์นั้นที่เรายื่นไปนะครับทำให้เวลายื่นครั้งถัดไปเนี่ยอาจจะโดนปรับดาวได้ครับผม
อ๋อหรือเรียกง่ายๆคือเป็นการติดแท็กซิ่งนะครับเดี๋ยวเรื่องแท็กซิ่งเป็นยังไงเดี๋ยว
แท็กซิ่งนะครับ
อี พี หน้าเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้คุณลูกค้าได้ฟังกันนะครับ
สำหรับคำถามถัดไปนะครับจากคุณวสันต์นะครับผมรับเงินสดครับไม่มีเงินผ่านบัญชีทำไงครับพิธี
คุณว่า รับเงินสดไม่มีเงินผ่านบัญชีอันดับแรกต้องดูอาชีพก่อนนะครับว่าคุณลูกค้าทำอาชีพอะไรถ้าเกิดถ้าเป็นทำงานบริษัทอย่างเงี้ยก็สามารถใช้ใบรับรองเงินเดือนได้นะครับรับเงินสดก็ให้เขาออกใบรับรองเงินเดือนให้แต่ว่าบริษัทนั้นต้องจดทะเบียนการค้านะครับ ซึ่งเวลาไฟแนนซ์เขาเช็คเนี่ยเขาจะดูจากเลขผู้เสียภาษีของบริษัทนั้นแล้วเขาจะโทรเช็คไปทางฝ่ายบุคคลนะครับก็ขอบคุณสำหรับคำถามเมื่อกี้นะครับผมเดี๋ยวมาดูคำถามต่อไปกันเลย
ได้ครับ
คำถามของคุณเบียร์เบียนะครับคุณเบียร์เบียบอกว่าเงินเดือนน้อยคงไม่ผ่านไฟแนนซ์ จริงๆแล้วถ้าเงินเดือนน้อยเนี่ย ไม่ใช่ปัญหา
ใช่ครับ
นะครับผม
ไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับ
ก็วิธีการก็คือลองเลือกรถที่ ให้เหมาะกับรายได้ของเราดูนะครับหรือแต่ถ้าอยากได้รุ่นที่อยากได้จริงๆแล้วฐานเงินเดือนไม่ไม่ถึงสองเท่าของค่างวดก็สามารถหาคนกู้ร่วมได้ครับผม
สำหรับคำถามต่อไปนะครับก็คือระบุตายตัวเลยเหรอครับว่าต้องสองเท่าของค่างวดสมมุติผ่อน แปดพัน แต่เงินเดือนผม หนึ่งหมื่นสามพัน ก็คือซื้อไม่ได้อย่างนี้เหรอครับ ปกติแล้วเนี่ยครับผม สองเท่าของค่างวดอะครับเป็นเกณฑ์มาตรฐานของทางไฟแนนซ์เพื่อที่จะทำให้เรื่องอะครับผ่านง่ายขึ้นแต่ถ้าเกิดลูกค้าค่างวดไม่ถึงสองเท่าจริงๆแนะนำเลยก็คือหาคนกู้ร่วมหนึ่งท่านนะครับเพื่อมารวมกับรายได้จะได้เกินสองเท่าของค่างวดก็จะสามารถซื้อรถได้ครับผม
ใช่ ครับ ครับทุกปัญหามีทางออกปรึกษาเซลล์ที่เซลล์โต้ได้ครับผมก็เดี๋ยวมาดูคำถามต่อไปกันเลยครับของคุณน้ำฟ้านะครับคุณน้ำฟ้าถามมาว่าอะไรอ่ะ อย่างนี้ต้องเดิน statement แล้วค่ะปกติเก็บเงินสดกับตัวพูดได้ถูกทุกข้อเลยอ๋อแสดงว่าดูคลิปของเราเป็นไงครับน้องโต้อันนี้
ได้เลยครับ ต้องแนะนำนะครับ
ครับ
ถ้าเกิดลูกค้ามีแผนที่จะซื้อรถนะครับให้เดิน
ครับ
statement ไว้ก่อนอย่างน้อยหกเดือนนะครับเพื่อเวลายื่นไฟแนนซ์จะทำให้ยื่นเรื่องได้ผ่านง่ายยิ่งขึ้นครับ
ใช่ ใช่เพราะว่ามันจะเห็นธุรกรรมการการเงินของลูกค้านะครับมีความน่าเชื่อถือพิสูจน์ได้อันนี้ตาม
การเงินใช่ครับผม
อี พี ที่แล้วเลย คำถามต่อไปของคุณ
ครับผม
คุณณภัทรณภัทรคุณณภัทรบอกว่าปิดบัญชีแบ็คลิสต์แล้วจะออกรถได้อีกไหม
ณภัทร
อันนี้ออกได้นะครับ
แต่ก็ต้องดูแบ็คลิสที่ลูกค้าติดด้วยนะครับว่าเป็นแบ็คลิสของอะไรจะเป็นเรื่องแบ็คลิสบัตรหรือเป็นแบ็คลิสรถนะครับ
เพราะว่าถ้าเกิดเป็นบัตรเนี่ยถ้าปิดบัญชีไปแล้วก็อาจจะระยะเวลาประมาณหกเดือนก็ยื่นได้นะครับแต่ถ้าเป็นรถเนี่ยอาจจะรอระยะเวลาสามปี
สามปีนะครับ
ครับ
คำถามถัดไปนะครับจากคุณน้องนะครับอยากจะถามว่าถ้าเราผ่อนรถกับไฟแนนซ์มาแล้วและผ่อนหมดไปแล้วเราจะออกรถใหม่แต่ไม่มี statement จะออกรถได้อีกไหมครับพี่ที
ได้เลยครับผมไอ้ตัวนี้ง่ายมากเลยเราก็ยื่นกับไฟแนนซ์เดิมที่ที่เราเคยออกนะครับเพราะว่าทางไฟแนนซ์จะมีประวัติลูกค้าเก่า นะครับ คำถามต่อไปนะครับพี่นเรศพี่นเรศบอกว่าข้อมูลดีมากตรงไปตรงมาขอบคุณมากเลยครับพี่ขอบคุณ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผมที่รับชมนะครับ
ขอบคุณที่มาดูใช่ครับผมขอบคุณครับคุณกั๊กนะครับคุณกั๊กบอกว่าไม่ได้ฟังอะไรเลยมองหน้าแต่คนพูดขอบคุณครับขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
คำถามต่อไปคุณจรุงศักดิ์แล้วผู้ค้ำเคยมีประวัติล่าช้าค้ำได้หรือไม่ครับโทษ
ค้ำได้ครับผมเพราะว่าคนค้ำทางไฟแนนซ์จะไม่เช็คเครดิตนะครับ
คุณ โอ พี จี จี ถามมาว่าอายุ ยี่สิบ ปีเงินเดือน หมื่นห้าพัน รับเงินสดมีเดินบัญชีไม่เคยผ่อนอะไรเลยสามารถออกรถคนเดียวได้หรือเปล่าครับ อันดับแรกต้อง
อายุยี่สิบ
ต้องดูก่อนครับว่าออกรถเป็นรุ่นอะไรอย่างเช่นเงินเดือน
อันดับแรกใช่ครับ
หมื่นห้าพัน นะครับก็คือว่าถ้าออกรถ Xpander ก็จะผ่อนประมาณหมื่นกว่านี่อาจจะต้องใช้คนกู้ร่วม นะครับแต่ว่าถ้าเกิดถ้าเป็นพวก
ครับผม
Attrage Mirage อะไรเงี้ยก็อยู่ในขั้นของมากกว่าสองเท่าของค่างวดเนี่ยอันเนี้ยใช้คนเดียวยื่นได้นะครับผม ก็คุณณัฐวัฒน์ถามมาว่าถ้าจะดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะผ่านง่ายไหมต้องดูเครดิตลูกค้าก่อนครับผมว่าเคยมีประวัติล่าช้าอะไรหรือเปล่าอย่างนี้
ใช่ครับผมเพราะถ้าเกิดต่อให้ดาวเยอะแต่เครดิตไม่ดีก็ใช่ว่าจะออกรถได้นะครับ
ใช่ ครับผมก็ขอบคุณนะครับทุกๆคำถามที่ถามเข้ามานะครับและสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากรู้อะไรหรืออยากมีคำถามเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามใน อี พี หน้าให้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ